ที่จังหวัด Khon Kaen จัดงานลอยกระทงในที่ปิดชื่อว่าสีฐานเฟสติวัลนะคะจัดงานมาต่อเนื่องทุกปี ปีนี้ดูเหมือนว่าการขอความร่วมมือไปยังบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่นำกระทงมาจำหน่ายจะได้ผลไม่ค่อยพบเห็นกระทงจากโฟมค่ะติดตามจากคุณมยุรีอัครบาลรายงานสดมาจากบึงสีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะคุณมยุรีเชิญค่ะ
ค่ะคุณพรวดีคุณวราวิทย์คะบรรยากาศภายในงานลอยกระทงสีฐานเฟสติวัลยิ่งค่ำเท่าไหร่ประชาชนก็ยิ่งมากขึ้นนะคะบางคนนำกระทงที่ประดิษฐ์จากบ้านมาลอยที่นี่ค่ะแต่ว่าจากการสังเกตการส่วนใหญ่ก็จะเลือกซื้อกระทงที่ประดิษฐ์แล้วก็จำหน่ายที่นี่ซึ่งส่วนใหญ่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติค่ะเพื่อให้ง่ายต่อการจัดการขยะของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในวันพรุ่งนี้ค่ะ น้องๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นรวมกันลงลงขันคนละ สิบถึงยี่สิบ บาทนะคะเพื่อจัดซื้อกระทงอันเดียวในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเพื่อที่จะลอยกระทงร่วมกันค่ะพวกเขาบอกว่าหากแต่ละคนซื้อกระทงลอยทุกคนก็จะทำให้ปริมาณขยะเพิ่มขึ้นแต่หากซื้อชิ้นเดียวนอกจากจะลดขยะแล้วยังสื่อถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของเด็กๆกลุ่มนี้อีกด้วยค่ะ
รวมร่วมแรงร่วมใจมาเป็นกระทงวันเดียวครับ มันมีพลังดีครับ
สุดยอดครับสุดยอด
แล้วก็ลดลดโลกร้อนด้วยครับ
ประหยัดเงินด้วยใช่ป่ะ
ประหยัดเงินด้วยครับ
งบน้อยครับงบน้อย
ไอกระทงตัวไอใบเนี้ยกี่บาท
สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบ
ครับผม
ออกกันแล้วเท่าไหร่คะนี่
ออกประมาณคนละยี่สิบสามสิบบาทครับ
อ่า
ก็ได้แล้วครับ
ส่วนบรรยากาศภายในงานสีฐานเฟสติวัลจากการสำรวจร้านจำหน่ายกระทงพบว่าส่วนใหญ่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติค่ะและก็ย่อยสลายได้ง่ายและไม่ค่อยพบกระทงที่ทำมาจากโฟมมากนักเนื่องจากทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอความร่วมมือให้ผลิตกระทงจากวัสดุธรรมชาติค่ะ
จะเป็นวัตถุดิบจากที่บ้านนะคะ ตามรั้วตามสวนของเรานั่นแหละค่ะ คุณแม่คุณพ่อปลูกไว้ค่ะ
ทุกปีที่ผ่านมาที่มาจำหน่ายในงานสีฐานเฟสติวัลนี่มีการใช้โฟมบ้างไหมคะพี่
ค่ะ เออไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่าตอนที่เราเอ่อมา ตอนที่มามาสมัครอะค่ะ ทางเอ่อมขค่ะ เขาจะรณรงค์ไม่ให้ใช้ โฟมค่ะ
สอดคล้องกับนโยบายของมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่รณรงค์การใช้วัสดุธรรมชาติเพื่อให้ง่ายต่อการจัดการโดยหากเป็นกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติก็จะนำไปย่อยสลายแต่หากเป็นกระทงโฟมก็จะคัดแยกให้ทางเทศบาลนครขอนแก่นนำไปกำจัดต่อไปค่ะ
ลอยไปเนี่ยนะครับก็จะมีกลุ่มหนึ่งตักตักขึ้นใส่เข่งอะไรเนี่ยแล้วก็จะไปหมักเป็นปุ๋ยหมักนะครับ แต่ถ้าเป็นส่วนที่เป็นโฟมเขาจะแยกออกไป นะครับส่วนที่ย่อยไม่ได้ก็แยกออกไปเพื่อให้ใส่รถเทศบาลไปนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของ นโยบายฝ่ายโครงสร้างพื้นฐานท่านรองก็ให้นโยบายว่า ในเรื่องจัดการขยะตรงนี้เนี่ย นะครับให้เก็บให้เร็วก่อนที่จะเน่านะครับเพื่อ เพื่อไม่ให้เกิดน้ำเสียเกิดขึ้นนะครับ
สำหรับงานลอยกระทงสีฐานเฟสติวัลมหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีแต่ในช่วง ห้าหก ปีหลังมานี้ได้รณรงค์ลอยขยะลอยกระทงลดขยะนะคะโดยเฉพาะกระทงที่ทำจากโฟมโดยปีที่ผ่านมาพบว่ามีการใช้กระทงโฟมประมาณร้อยละสามสิบส่วนปีนี้ก็คาดการณ์ค่ะว่าน่าจะมีกระทงโฟมประมาณร้อยละสิบเท่านั้นค่ะ ค่ะคุณพรวดีคุณวราวิทย์คะตลอดสามวันของการจัดงานลอยกระทงสีฐานเฟสติวัลนะคะมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็คาดการณ์ค่ะว่าน่าจะมีขยะจากกระทงประมาณสามตันค่ะซึ่งคาดว่าน่าจะลดลงจากปีที่แล้วที่มีประมาณห้าตันนะคะเนื่องจากว่ามีการรณรงค์ใช้วัสดุธรรมชาติและก็วัสดุที่ย่อยสลายได้ง่ายค่ะคุณพรวดีคุณวราวิทย์คะ
ขอบคุณคุณมายุรีค่ะ